สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทย KruEve อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเอ สระเอนะคะสระเอเราใช้ยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ สระเอนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เด็กๆสระเอเป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาเขียนจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ เช่น ทอเอเท กอเอ เก อ่า ต่อไปเรามาลองเขียนสระเอกันค่ะ สระเอเขียนแบบนี้ค่ะ อ่า อย่างนี้นะคะ หัวเข้านะคะ หัวเข้า อ่ะ ทีนี้เราก็มาลองฝึกอ่านสระเอกันค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำสระเอ กอไก่สระเอสะกดว่า กออกอเอเอ อ่านว่า เก จอจานสระเอสะกดว่า จอจอเอเอ อ่านว่า เจ รอเรือสระเอสะกดว่า รออรอเอเอ อ่านว่า เร หรือจะอ่านแบบสั้นๆเลยนะคะ กอเอเก จอเอเจ รอเอเร ตอเต่าสระเอสะกดว่า ตออตอเอเอ อ่านว่า เต วอแหวนสระเอสะกดว่า วออวอเอเอ อ่านว่า เว ขอไข่สระเอสะกดว่า ขออขอเอเอ อ่านว่า เข ตอเอเต วอเอเว ขอเอ เข ฝึกอ่านกันต่อค่ะ ตอเอเต ปอเอเป ซอเอเซ ทอเอเท ขอเอเข ชอเอเฉ ลอเอเล อเอเอ บอเอเบ ชอเอเช กอเอเก ไม้จัตวาเก๋ อันนี้คือไม้จัตวานะคะ รูปเหมือนเครื่องหมายบวก กอเอเก ไม่ตีเก เลขเจ็ดนี่คือไม้ตีนะคะ รูปวรรณยุกต์ ปอเอเป ไม้จัตวาเป๋ ปอเอเป ไม่โทเป้ ทอเอเท ไม่เอกเท่ ฝึกอ่านกันต่อค่ะ สระเอ ทอเอเท ซอเอเซ ขอเอเข จอเอเจ วอเอเว ทออีทีเวที กอเอเก รอเอเร เกเร ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ยอโอโย ยอเอเย โยเย ทออะทะ ลอเอเล ทะเล มอโอโม มอเอเม โมเม ปอเอเป ชอเอเฉ สอเอเส ต่อไปมาดูคำที่อยู่ในประโยคนะคะ น้องเทน้ำ อ่า เห็นไหมคะ น้องกำลังเทน้ำ แม่ไกวเปล คำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะ ปอลอเอเปล เฮ กล่อมน้อง เด็กๆวิ่งเล่น ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น อันนี้คือมีตัวสะกดแล้วนะคะ ในสนาม เต้ กลัว จระเข้ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สระเอ เด็กๆก็ไปฝึกอ่านเพิ่มเติม แล้วก็ฝึกเขียนในใบงานนะคะ อ่านเพิ่มเติมในเล่มแบบเรียนเร็วนะคะ จะทำให้เราเก่งยิ่งขึ้น วันนี้ก็ KruEve ลาไปก่อน เจอกันสระหน้านะคะ สวัสดีค่ะ